สวัสดีครับ ช่างรถไถบ้านๆนะครับ วันนี้มีรถไถเข้ามาใหม่ เป็น ISEKI YM17 17 แรง 2 เพลา เก่านอก สวยครบ ทุกอย่างพร้อมใช้งาน ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว คันนี้ เดี๋ยวพาไปดูออปชันในรถดีกว่านะครับ ก็เป็นรถสีเดิมนะครับ สวย <coughs> ยางหน้าหลังเต็ม ยางหน้าบ้างเต็มเต็มเลย ไม่มีรั่วซึมนะครับ เป็นรถเก่านอก ไม่มีเลยรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกช่วยเลี้ยวนะครับ เป็นก็พูดง่ายๆบ้านเราก็เป็นพวงมาลัย power นั่นแหละนะครับพวงมาลัยนิ่มเบานะครับ ไม่มีแกว่ง เป็น 17 แรง 2 เพลาเก่านอก สภาพใหม่มาก ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ชั่วโมงการทำงานมาน้อยนะ อันนี้ไฟ standby โชว์สถานะต่างๆ เนี่ย ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูก็นะครับ ถ้าเราบิดกุญแจเนี่ย ไฟมันก็จะเตือนขึ้น แต่ถ้าเราสตาร์ทรถปุ๊บ ไฟต้องดับประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม ตรงนี้ <coughs> เราเข้าขับ 4 กับขับ 2 นะครับ ผ่านมือผ่านนิ้วเรา อันเนี้ยขับเคลื่อนล้อหลัง อันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็ล้อหน้านะครับ ขับ 4 ก็คือเนี้ยแค่นี้เองนะครับ การเปลี่ยนเข้าเกียร์ 4 wheel เนาะระบบไฟติดครบหมดนะครับ แตรดังแล้วบิดกุญแจให้ดูนะครับ รถไถแตรดังนะครับ พร้อมใช้งาน <coughs> มาในส่วนของตรงนี้นะครับ ไอ้ก้านเหลืองๆนี่เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สั่งให้ PTO หมุนไปทางซ้าย แล้วก็ถ้าดึงมา PTO จะหมุนมาทางขวา ประมาณนี้นะครับ ก็คือ PTO มันสามารถไปได้ทั้งซ้ายและขวา เวลาสมมุติว่าเราไปปั่นหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ย แล้วมันติดนะครับ เราก็หมุนกลับทางหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ มีฟังก์ชันนี้ให้ ส่วนการเข้าเกียร์ PTO นะครับ PTO จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี 3 เกียร์ใช้งานได้ ส่วนเกียร์นี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์หลัก control รถง่ายก็คือ 3 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ของเบาะนะครับ เวลาเราขึ้นไปที่รถแล้ว ก็ประมาณนี้อ่ะตรงนี้ข้างบนเนี่ยเป็น high ข้างล่างเป็น low นะครับ เนี่ย low นะครับ โลไปทำอะไรเวลาขึ้นเขา เวลาขึ้นเนินลาดชันเวลาลากของหนัก เราต้องการขึ้นไปช้าๆไม่ให้เครื่องมันดับกลางอากาศเราก็ใช้ตัวนี้ นะครับเอาแค่นี้แหละนะครับประมาณนี้ เบาะ <coughs> มี belt ให้จากนอกนะ safety มากเลยเนี่ย ใช้งานได้จริง นะครับแล้วก็ตำแหน่งยึดก็คือ ล็อกแบบอย่างดีเลยเนี่ย นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ทางนี้ <coughs> จะเป็นตัวกระบอกยก ขึ้นยกลงนะครับ แขนยกไฮดรอลิกที่อยู่ด้านหลังของตัวรถนะครับ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดรถค่อนข้างเยอะ อ้าว เราขึ้นไปหลังคาก่อน นะครับหลังคา อันนี้มันถอดได้นะ หลังคาเนี่ยที่กันแดดอะถอดได้ บางคนไม่ต้องการใช้หลังคาก็แค่นี้ฮะ ถอดออก มีสลักมีปิ้นล็อกอยู่นะครับเราก็ดึงปิ้นออกนะครับสองฝั่ง แล้วก็ถอดน็อตอีก4ตัวเราก็ยกหลังคาลงได้แล้ว ไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่โครงหลังคานะ ไม่ใช่โครงหลังคาอย่างเดียวนะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ย เวลารถใช้งานนะครับต่างประเทศเขาจะมองเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญที่สุดแล้ว นะครับ safety first นะครับปลอดภัยไว้ก่อน ก็ เวลารถสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุรถไถพลิกขึ้นมาเนี่ย รถจะไม่ทับ ผู้โดยสารที่อยู่ในที่นั่งอยู่ที่เบาะ นะครับก็จะมีเจ้าเหล็กเนี่ยที่โค้งๆทำเป็นโครงหลังคาเนี่ยช่วย นะครับ ก็เลยยึดในตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยเห็นไหม ตำแหน่งด้านล่างเนี่ยนะครับซ้ายขวา นี่แหละ <coughs> ประมาณนี้ อ่ะเรามาดูฟังก์ชันของรถคันนี้กัน ของแท้นะครับ เอามุมไหนดีมุมนี้ดีกว่า ถ้าเราบิดตรงนี้ บิดสวิตช์จะมี3ขยัก ถ้าเราบิดมาทางขวามือสุดนะครับ กระบอกยกไฮดรอลิกเนี่ยขึ้นลงจะใช้ตรงนี้เป็น manual เนี่ยเป็น manual นะครับ ถ้าเราบิดมาตรงกลาง ถ้าผมจำไม่ผิดนะไฮดรอลิกก็จะ กดลงสุด บิดมาซ้ายสุดก็จะยกขึ้นสุด บิดมาทางขวาสุดอย่างนี้ก็ใช้ตรงนี้เหมือนที่บอกไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้ กดลงสุดนี่ แขนไฮดรอลิกจะกดลงไปต่ำสุด กดอันนี้ขึ้นหนึ่งครั้งแขนไฮดรอลิกจะยกขึ้นสูงสุด ก็คือเวลาเรายกผานเราไม่ต้องยกที่ตรงนี้เรายกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้า พร้อมใช้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเราก็จะน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ อ้าวดูยางกันก่อนดูสภาพภายนอกกันก่อน ยางสวยบ้างนะครับสวยเลย ไม่มีรั่วซึมนะครับเนี่ย PTO มีแผ่นปิดกันฝุ่นมาพร้อม กันฝุ่นกันโคลน เนี่ยสภาพมาจากนอกก็ประมาณนี้ แขนนะครับแท้ติดรถ กระบอกช่วยยกที่บอกไปนะครับเนี่ย control ผ่านนิ้วนะครับเวลาเราปรับผานเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับก็ใช้กระบอกตัวนี้เลย ได้เลย เนี่ย สภาพสวยมากเลย แห้งแก๊กนะครับ สำหรับเจ้า ISEKI TM17 มีอะไรเอ่ยที่ยังไม่ได้รีวิว น่าจะครบหมดแล้วฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า อ้าวตรงนี้นะครับลืมไป ถ้าเราเหยียบครับ ล้อหลังนะครับล้อหลังซ้ายขวา จะตะกุยไปพร้อมกันถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็ เหยียบกันจม <coughs> อ่ะขึ้นมาบนรถ ทำงานนี้นะครับ บีบกุญแจนะครับ ไฟขึ้นโชว์นะครับปกติ นะครับอ๋อเราคุยกันไปแล้วนี่ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่าเหยียบคลัตช์นะครับสตาร์ท เนี่ยครับสตาร์ทง่ายนะครับทีเดียวติด ชั่วโมงไม่โกงนะครับเพราะว่ารอบเครื่องใช้งานได้ อันนี้เปิดไฟไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฟหน้าติดไหม ไฟหน้านะครับติดสว่างชัดเจน ไฮดรอลิก ดูไฮดรอลิกกัน อันนี้ไฮดรอลิกนะครับอยู่ตำแหน่ง ต่ำสุดนะครับเดี๋ยวจะยกขึ้นสุดได้นะครับ กระบอกช่วยยกเนี่ยครับที่ผมบอกไปก็คือตัวนี้ อันนี้เอาขึ้นนะครับอยู่ที่นิ้วเลย อันนี้เอาลง นะครับเวลาเราปรับฐานเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยว ถ้าผมกดปุ่มนี้ดันปุ่มนี้ขึ้นข้างบนแล้ว แขนยกชุดนี้จะขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่คือสูงสุด ก็ ประหยัดเวลาประหยัดแรงเราไปได้เยอะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับอ้าว PTO ก่อนดีกว่าPTO ยังไม่ได้เข้าไว้เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ PTO นี่ PTO นะครับเข้าเกียร์3 PTO หมุนทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ PTO หมุนกลับทางกัน เดี๋ยวเข้าเกียร์แม่งเกียร์ว่างก่อน แล้วก็โยกตำแหน่งสีเหลือง มาอย่างนี้นะครับแล้วก็เข้าเกียร์3ผมเหยียบคลัตช์ไม่สุดนะครับ โอเค นะครับนี่ PTO ก็จะหมุนกลับฝั่งกันแล้ว นี่ครับประมาณนี้ไม่มีรั่วซึมนะ เดี๋ยวไปลองขับกัน ขึ้นมาแล้วบนรถนะครับก็ กว้างนะครับนั่งสบาย อันนี้ผม ใช้เบรกมือเบรกมือใช้ได้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เดี๋ยวปลดเบรกมือก็แค่เหยียบ เนี่ย เรียบร้อยความปลอดภัย เดี๋ยวเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ ให้ช้าๆ ครับพวงมาลัยเบามากนะครับ นะครับ พวงมาลัยเบามาก นี่ลงเนินเกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้มุมกล้องไม่สวยต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราลองเกียร์สามกัน อันนี้เกียร์สามนะครับ เบรกปึ๊ก ทีเดียวจอด นะครับก็ประมาณนี้นะครับรถพร้อมใช้งานได้ครบทุกอย่าง เดี๋ยวถอยหลังกันนะครับ เสียงรถไม่มีหอนนะครับ เบรกจึ๊ก ประมาณนี้ ไปเกียร์สองนะครับ อันนี้คือเสียงหลังคานะครับ ก็รถนะครับสมบูรณ์ เนี่ยพวงมาลัยก็เบานะครับเบรกดี เครื่องแน่นนะครับเดี๋ยวเราไปเกียร์หนึ่ง ขึ้นเนิน ขับง่ายนะครับ กระทัดรัด ผมว่ารุ่นนี้เป็น17แรงที่น่าเล่น นะน่าใช้งาน ก็เป็นอันว่านะครับรถพร้อมใช้ <coughs> เนี่ยอันนี้ผมเข้าเบรกมือไปแล้วเนี่ย รถก็ไม่ไหล นะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0878264210 อีกเบอร์โทรครับ 0887676401 ดูรถแล้วก็ทดลองขับได้นะครับที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีบริการนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศ วันนี้ก็ขอจบรีวิวนะครับ ISEKI YM17 ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ